พี่นี่ครับ ถ้าผมเปลี่ยนใจจากการเล่นบาร์มาเทรด Blitz จะผิดไหมครับ ไม่ผิดนะฮะ ผิดตรงไหนครับ ผมเองก็คือคนหนึ่งครับที่เคยลงทุนทางเลือกมาก่อน และตอนนี้เนี่ยก็มาเทรด Blitz Option อย่างเดียวเลย ประเด็นสำคัญอยู่ที่ว่า mindset ในการเทรดของเพื่อนๆมากกว่าว่าเรามี mindset เป็นนักพนันหรือนักลงทุนครับ ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามเนี่ยมันสามารถเป็นการพนันได้หมด ถ้าเราไม่เข้าใจแล้วก็วัดดวง การเทรด Blitz ก็เช่นกันรวมถึงการเล่นบาร์ก็เหมือนกันครับ เราสามารถเลือกเป็นการพนันหรือเป็นการลงทุนก็ได้อยู่ที่วิธีคิดของเราครับ สิ่งที่ผมมองเห็นว่ามันดีกว่าก็คือว่าการเลือกโบรกครับ Blitz Option เนี่ยผมเล่นผ่านโบรก Exnova นะครับ มันก็เป็นเครือเดียวกับ IQOption เพราะฉะนั้นฝากถอนถึงแม้บางครั้งจะ Verify นานนิดนึง แต่มันก็ได้ชัวร์ๆมันจะต่างกับการเล่นบาร์ครับ เพราะถ้าเราเลือกเว็บผิดเนี่ยมันคิดจนตัวตายเลยนะฮะ หลายๆ ครั้งครับเราเคยเชื่อว่าเว็บนี้น่าเชื่อถือสุดท้ายปลิวก็มีเหมือนกัน และที่เด็ดกว่านั้นก็คือ เวลาเราทำกำไรได้แล้วนะฮะมีคนมาถามแล้วว่าเอากำไรมาจากไหน เราบอกได้เต็มปากเต็มคำฮะว่าเราเทรด Blitz Option ของ Exnova ตรงนี้แหละที่ผมชอบมาก ยังไงเพื่อนๆลองเปิดใจมาฝึกเทรด Blitz ดูนะ